ดร.โจนาธานเป็นหมอที่มีชื่อเสียงด้านการรักษามะเร็งปอดเป็นอย่างมาก องค์กรทางการแพทย์แห่งหนึ่งเพิ่งจะประกาศชื่อคุณหมอให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ และก็ได้เชิญเขาไปร่วมงานรับรางวัลซึ่งจัดในอีกรัฐหนึ่ง ระหว่างที่คุณหมอเดินทางเพื่อไปรับรางวัลนั้น เครื่องบินโดยสารเกิดเหตุขัดข้อง แล้วก็ต้องลงจอดก่อนที่จะถึงที่หมาย งานรับรางวัลที่เขาต้องไปร่วมจะเกิดขึ้นในเย็นวันนั้น ถ้ารอเที่ยวบินถัดไปก็จะไม่ทันการ ดร.โจนาธานตัดสินใจเช่ารถแล้วขับเพื่อที่จะไปงาน ระหว่างทางเกิดฝนตกหนัก สมัยนั้นยังไม่มี Google Map เพราะโทรศัพท์มือถือยังไม่มี คุณหมอไม่คุ้นเส้นทางจึงหลงขับไปในทางชนบท ยิ่งขับไปขับไปถนนก็เปลี่ยวขึ้นทุกที แทบจะไม่มีบ้านเรือน หลังจากที่เขาขับรถฝ่าสายฝนอยู่เป็นเวลานาน ก็ไปเจอกระท่อมหลังหนึ่ง คุณหมอจอดรถแล้วก็เดินไปเคาะประตูบ้าน มีหญิงวัยกลางคนมาเปิดประตู นายแพทย์โจนาธานบอกเธอว่า ผมต้องเดินทางเข้าเมือง แต่ขับรถหลงทาง ฝนตกหนักด้วย พอจะให้ผมยืมโทรศัพท์เพื่อโทรหาเพื่อนได้ไหมครับ หญิงเจ้าของบ้านตอบว่า บ้านดิฉันไม่มีโทรศัพท์ค่ะ อากาศข้างนอกออกจะหนาว ถ้าไม่รังเกียจ คุณเข้ามาพักในบ้าน รอให้ฝนซาก่อนแล้วค่อยไปต่อดีไหมคะ คุณหมอตอบรับน้ำใจของหญิงเจ้าของบ้าน ตอนที่เดินเข้าไปในบ้าน เขาเห็นเปลเด็กอยู่ตรงมุมหนึ่งของบ้าน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร หญิงเจ้าของบ้านกูลีกูจอหาชาร้อนกับขนมปังปิ้งมาให้คุณหมอซึ่งกำลังหิวโซกินรองท้อง ดร.โจนาธานรู้สึกประทับใจกับน้ำใจของหญิงเจ้าของบ้านมาก หลังจากที่กินขนมปังปิ้งและจิบน้ำชาเสร็จ หญิงผู้อารีก็บอกเขาว่า ดิฉันกำลังจะสวดมนต์ภาวนาให้ลูก คุณอยากจะสวดมนต์ภาวนาพร้อมกับดิฉันไหมคะ คุณหมอตอบปฏิเสธอย่างสุภาพ ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องของพระเจ้า เรื่องของการภาวนา การเรียนมาอย่างสูงและประสบการณ์สอนให้เขารู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะได้มาก็ด้วยการลงมือลงแรงเท่านั้น ไม่ใช่ด้วยการสวดมนต์ภาวนา คุณหมอนั่งดูเจ้าของบ้านสวดภาวนาอยู่ข้างเปลเด็กเป็นเวลานาน เมื่อเธอสวดภาวนาเสร็จและกลับมานั่งอยู่ตรงหน้า คุณหมอจึงชวนสนทนาว่า ระหว่างสวดภาวนาคุณอธิษฐานขออะไรครับ แล้วพระเจ้าได้ตอบรับคำอธิษฐานของคุณหรือเปล่า ประโยคหลังเขาพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เจตนาชัดเจนที่จะดูหมิ่นถิ่นแคลนความเชื่อของเธอ หญิงเจ้าของบ้านนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบว่า ลูกของดิฉันป่วยเป็นมะเร็งปอด ญาติญาติและเพื่อนบ้านบอกให้ดิฉันพาลูกไปหาคุณหมอชื่อด็อกเตอร์โจนาธาน ซึ่งทุกคนบอกว่าคุณหมอโจนาธานเก่งที่สุดในเรื่องนี้ แต่ฉันก็ไม่มีเงินค่าเดินทางและเงินค่ารักษากำลังรวบรวมเงินอยู่ ถึงแม้จะมีโอกาสไม่มากนักแต่ฉันก็ยังไม่สิ้นศรัทธานะคะ ยังไงฉันก็เชื่อว่า พระเจ้าจะต้องได้ยินคำอธิษฐานของฉันแน่นอน